อาตมาเคยโดนครั้งแรก ครั้งแรกจะเรียนกรรมฐานใหม่ๆก็วันหนึ่งหลวงพ่อปาน ท่านบวงสรวง เจ้าพระพักตร์ของพระพุทธรูปไปที่เขาพระจันทร์ ก็ถามท่านว่าเวลาเชิญจริงๆท้าวมหาราชมาไหม ท่านถามว่าใครเจริญกรรมฐานหรือเปล่าพอเจริญครับ ไม่เคยเห็นท้าวมหาราชไหมบอกไม่เคยเห็น ถ้าบอกเอางี้ก็แล้วกัน คือสักเดี๋ยวหนึ่งฉันจะเชิญ ถ้าท่านจะมา แกอยากเห็นองค์ไหนก็จะได้เห็นองค์นั้น ถ้าต้องการเห็นทั้งสี่องค์ก็ได้ ถือว่าเวลานี้จิตไม่สงัดพอพอตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็น ก็บอกท่านว่าขอพบทั้งสี่องค์หรือองค์ใดองค์หนึ่ง ท่านถามว่าแกจะเรียนกรรมฐานเวลาเท่าไหร่เขาบอกว่าเวลาตีสองครับ ตีหนึ่งครึ่งผมตื่นทำวัดสวดมนต์เสร็จก็จะเรียนกรรมฐาน บอกขอบอกบอกท่านว่าตีสองตรงให้มาพบที่ตึกที่ที่พักอยู่ แต่ด้วยการนึกอยากเห็นแล้วไม่อยากเห็นใคร รู้จักมั่นท้าวเวสสุวรรณคนเดียวใช่ไหม ความจริงไม่ไม่ไม่มั่นใจแล้วเขาอยากเห็นเฉยๆคนก็พูดถึงท้าวเวสสุวรรณองค์เดียวโดยเฉพาะ ก็บอกท่านท้าวเวสสุวรรณบอกว่าเวลานี้เวลาคืนนี้เวลาตีสอง ขอพบท่านที่ตึกที่พัก เมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืด ตีหนึ่งครึ่ง ล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัดสวดมนต์เสร็จพอเวลาจะเข้าถึงตีสองอีกห้านาทีตีสอง ก็เข้าเจริญสมาธิ พอถึงตีสองตรง ก็ปรากฏว่าเห็นภาพลอยมาจากทิศเหนือ นุ่งขาวห่มขาวถือไม้กระบองยาว จิตก็มีความรู้สึกว่านั่นคือท้าวเวสสุวรรณ แต่รูปร่างหน้าตาของท่านจริงก็คนธรรมดาแล้วเนี่ยไม่มีเขี้ยวไม่เครื่องหรอกไม่มีเขี้ยวอย่างภาพเขาเขียนนะ มาถึงท่านก็ยืนที่หน้าต่าง ศีรษะท่านแค่คือ ใช่ไหม พอเห็นเข้าตอนนั้นน่ะกลัว ขนลุกซ่า ทำไงรู้ไหม แข็งใจพูด บอกท่านครูครับผมขอบคุณท่านครูที่อุตส่าห์มาสงเคราะห์เชิญกลับได้ ท่านหัวเราะท่านถามว่ากลัวผมทำไมล่ะ พอเชิญให้มาพบไปกลัวทำไม แล้วแต่แล้วก็ท่านทำให้ไม่กลัวก็คุยอยู่พักหนึ่งก็นานถึงตีสี่ ท่านเล่าความเป็นมาต่างๆในความเป็นเทวดาของท่านให้ทราบเป็นเทวดาได้ยังไงสมัยเป็นมนุษย์เป็นอะไรมา เวลานี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ ก็ถามท่านบอกว่าที่เขาเขียนให้มีเขี้ยว เวลานี้ทำไมจะไม่มีเขี้ยวท่านบอกว่าจะเข้าวัดเลยถอดเขี้ยวเก็บไว้ก่อน เทวดาโกหกเป็นเหมือนกันนะหมอ ถามว่ามีจริงๆหรือท่านบอกไม่มี ถ้าว่ามีเขี้ยวก็เลยว่ามีส่งเดชไป ความจริงท่านเป็นเทวดาที่มีความสวยสดงดงามมาก